โอ้ยพี่น้องค่ะบรรยากาศยามค่ำๆนะคะพี่น้อง เจ้เปิ้ลสายฮากับพาขี่รถเล่นกับพี่น้องโอ้ เย็นสบายเย็นสบายพี่น้องค่ะเป็นไหนค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงกับพี่น้อง เจ้เปิ้ลสายฮากับพามาเที่ยวมาม่วนเนาะยามมื้อแลงเอาจักนิดจักหน่อยก่อนนอน <laughs> พี่น้องเอ
เก็บผักอีตัว้
ย โอ้ยคือหนาวแต่น้อพี่น้องขาเป็นไดค่ะนี่ทางมาหน้าได้อกับพี่น้องขาขี่มาจากเฮือนค่ะพี่น้องนี่ขี่มากะ นี่ก็เป็นพี่ชาได้อกับพี่น้องพาสิ่งมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้องค่ะ เดี่ยวเขาแล้วเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะมา ค่ะ นี่สิค่ำแล้ว พามาเบิ่งยาม มื้อแลงเด้อค่ะพี่น้อง แมงก็หลายหลายค่ะพี่น้องเนาะ กำลังสิมืดพอดีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเย็นค่ะพี่น้องมันเริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ยพุ่นนะพี่น้องค่ะ นี่ฮอดแล้วเด้อหน้าค่ะพี่น้องนี่ค่ะถึงนาเจ้เปิ้ลสายฮาแล้ว เป็นไงค่ะพี่น้องบรรยากาศยามเย็นๆพามาเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะเห็นเถียงนาด้วยเด้อค่ะเมื่อกี้ก็เป็นเฮือนสร้างมาทันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยหนาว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 นี่พี่น้อง พี่ชาติกับพามา
เอาอีตู้กัน
เบิ่งมามาเก็บผักอีตูพี่น้องไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องอ้นใส่ใส่หยังก็อ้าย
ไอ้แกงเห็ดบด
โอ้ใส่แกงเห็ดบดโอ้ยพี่น้องขาบัดที่นี่
มามือแล้วมือแล้วเร็วยางเร็วยางเร็วจะทำก่อน
งานเขาแล้วบัดนี้ใส่แฟตบ่เป็นพี่น้อง โอ้ยหนาวหนาว
ไอ้ตู้ย้ายป้าเขาหุ่น
มาเก็บผักอีตูพี่น้องในป่าเขาคือรู้ว่ามันมี
ไม่เมื่อวานปุ๋ยเห็นเนาะ
บอกมาบ้านปุ๋ยเห็น
หาละ
อืม หาอย่างนั้นล่ะพี่น้อง กำลังหาไป <laughs>
ปลาเขาหรือปลาหยาวนี่
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นหน้านะกับพี่น้องเออมุดลงไปเก็บผักอีตูนะกับพี่น้องอะนะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องโอ้ยคืองามแต่พี่น้องค่ะนี่เป็นบรรยากาศยามค่ำอยู่ทุ่งนานะค่ะพี่น้อง มาเก็บผักอีตูค่ะพี่น้องค่ะสิไปใส่แกงเห็ดบดนะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำๆได
อุ้ย ต้นงามวะ
บ่ ไอ้คือบ่เป็นเพื่อไว้แน่ใส่ตู้เย็นไว้โลด นี่พี่น้อง
เออ
นี่ก็เป็นนาเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะพี่น้อง
หน้ามีแต่ปลาหยาดอกพี่น้องเอ้ย
นั่น บ่ค่อยได้อยู่นะพี่น้อง
อ่ะพอแล้ว
ไปขายแต่ของหลายได้ขึ้นมาเบิ่งดูเป็นได
เขากำลังเหลืองเขากำลังเหลือง
หืม
อีกอาทิตย์นึงก็ได้เกี่ยว มาเบิ่ง
อืม นี่ โอ้ผักอีตู นี่เอาฮะ เป็นไงพี่น้องอุ้ยหอมหอมหอม
ไป
หอมดู
กลับบ้านมันค่ำแล้ว
<laughs> หอมพี่น้องเอ้ยหอมผักอีตูนี่เป็น
ยางเร็วยางเร็ว
จ้าค่ำเลยเด้อพี่น้องเด้อไปไปพี่น้องปานนี้เฮาเมื่อเมื่อ
เมื่อไปแกงเห็ดบด
เมื่อไปแกงเห็ดบดค่ะพี่น้อง อืมเห็ดบดซื้อมาแต่บ้านกกอกพี่น้องเป็นไดค่ะมืดบ่พี่น้องเอ้ยมานอนนั่นเถียงนานํกันเด้อพี่น้องเนาะคันมีหมู่หลายๆค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเถียงนาค่ะพี่น้องค่ะเป็นสระน้ำเป็นเถียงนา ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องนี่ อืม เอ้ยสิ่งกับพี่น้อง
ไป
ไปสิพาไปเบิ่งเมนูแกงเห็ดบดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปแกงเห็ดบดกันเนาะ
มา
เออมี เอฟ ซี เพิ่นว่า อยากกินแกงเห็ดโบโอนอยากเบิ่งอยากให้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้เพิ่นว่า ว่าพี่น้องเว้อเมื่อละเด้อสาธุสาธุ นี่ก็เป็นทางมานาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศยามค่ำๆค่ะพี่น้อง เป็นนี่ก็เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้อง ขี่มาจากหน้าเปียไผ่ตูพี่น้องงามบ่ นี่เมื่อเฮือนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้พี่น้องโอ้เย็นเย็นเย็น รับลมพี่น้องรับลมพี่น้องค่ะรับลมยามมื้อแลง ค่ำๆนะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องโอ้ยน่าบุญอ่ะ เออ โอ้ เออพี่น้องเป็นไงค่ะ สิพามารับชมการแกงเห็ดบดนะคะพี่น้อง ออดเลือดแล้วพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามค่ำๆนะคะพี่น้องฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มามาเบิ่งแกงเห็ดนะคะพี่น้อง กระปุน เออกระปุน กระปุนอืมอืมกระปุนมาพี่น้องมาสิพาไปเบิ่งแกงเห็ดค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นเมนูแกงเห็ดนะคะนี่ก็เป็นพ่อของเจเปิ้ลสายฮานะคะพี่น้องค่ะนี่พอลอยเด้อค่ะพี่น้องบ่ค่อยได้เห็นเนาะมีแต่ไปเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน <laughs> คนมันพี่น้องเอ้ย ค่ะนี่เพิ่นกำลังตัดอันตีนเห็ดทาค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาพี่ชาติมามาเฮ็ดซอยอีพ่อ นี่ก็เป็นเห็ดบดเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสิทำการแกงเห็ดบดเด้อค่ะพี่น้องเห็ดบดเห็ดบดเห็ดบด
โอ้พี่ ปัดหนูไปถ่ายพี่
อืม
นี่ เมนู
ไหน
ผัดกะเพราหนู
โอ้ยมีหอดหนูแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้
ผัดกะเพราหนู
จ้านี่ก็เป็นผักอีตูเพิ่งไปเก็บมาจากทงหน้าพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ตอนนี้ก็ตัดตีนเห็ดนี่เนาะเอ้ยพอแล้วก็ซอยนะคะพี่น้อง ซอยกันเนาะค่ะพี่น้องยามมื้อแลง เพิ่นก็มี
ไม่มันเข้าไปนู่น
อืมเพิ่นก็มีนี่ค่ะ เมนูมีอ่อมหูอ่อมหนูเด้อพี่น้องค่ะ
ผัดกะเพรา
ค่ะ ผัดกะเพราหนูกับแกงเห็ดบดค่ะพี่น้องค่ะ
เสียบปลั๊กไฟอันนั้นด้วย เอา เสียบไฟตรง
พี่ชาเทียบเขายังค่ะมื้อนี้
ผัดกะเพราหนู
อ๋อได้หนูมาแต่ไส
ไม่ป่านไปใส่มาก
โอ้อาวเด้อค่ะพี่น้องอาวไปได้หนูมาค่ะพี่น้อง
ผัดกะเพราหนูกับไอ้ แกงเห็ดบด
จ้า อีพ่อก็ตัดตีนเห็ดเด้อพี่น้องนั่นเฮ็ดซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงค่ะเนาะเบิ่งพี่ชาติซะก่อนเนาะ ให้คุณพ่อตัดตีนเห็ดช่วย กันก่อน
อืม ลงไปโจ๋กับยายลุงล่าเบิ่งไงเด้อ เป็นไหนวิถีชีวิตเจ้เปิ้ลครับปีศาจเขากินหนู
<laughs>
อืม เดี๋ยวนี้อยากมาบอ
ค่ะก็ออกรายการอยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็เบิ่งเองเนาะ มาเด้อ ค่ะมื้อนี้มีอ่อมหนูแล้วค่ะพี่หนูนากับพี่โจมากินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้ อืม
อ่า
มามาเบิ่งคุณพ่อก็ตัดตีนเห็ดอยู่อ้าว
พ่อยอย่าบอกลูกพ่อยอย่าบอก
อืมแยวแยวแล้ว
เร็ว นี่เนื้อหนูนะครับเนาะเนื้อหนู
เป็นหนูแล้วค่ะพี่น้องนี่
หนูพุก
หนูพุกค่ะหนูพุก
หนูหาได้ตามธรรมชาตินะครับ
หนูหาได้ตามธรรมชาติ
นี่ผัดกะเพรา
ก็ผัดหนูให้สุกกันพี่น้องจั่งปรุงนะคะ
เอาอีกแล้ว พ่อ
ค่ะพี่น้อง ก็ใกล้จะแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผัดกะเพราหนูค่ะพี่น้องเนาะเอามาแปรรูปเป็นนั่นผัดกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ
ไปมึงลงดู ง่ายขึ้นนั่งสูงไว้บางที
จ้า นี่ก็ซอยกันนี่ก็เป็นพ่อลอยค่ะหั่นตีนเห็ดซอยพี่น้องค่ะ ซอยกันเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบ้ย มีแต่แนวแซ่บๆเด้อค่ะ <coughs> พี่น้องคะตอนนี้ก็โยนผัดกะเพราลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ไป ไปดู
ผัดกะเพราหนูค่ะพี่น้องหนูพุกหนูพุกหนูนาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อใดว่างๆสิพาไปเบิ่งวิธีการใส่บ่วงหนูเนาะพี่น้องเนาะหาหนูมาเนาะพี่น้อง ก็ห้องสัมมาอาชีพเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันเฮาบ่หาก็บ่มีกินพี่น้องค่ะ บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จไปหนึ่งเมนูค่ะ ผัดกะเพราหนูหนูพุกค่ะ โอ้สั่งไม่แป้งแป้งแป้งสั่ง เรียบร้อย บาทที่นี้
น้ำบอกนะ
เรียบ ก็เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะ เมนู ผัดกะเพราหนูพุกกับพี่น้อง ตอนนี้พี่ชากำลังล้างเห็ดบดอยู่ด้วยพี่น้องค่ะ นี่ เพิ่นก็สิทำการแกงเห็ดสู่กินค่ะพี่น้อง ไหนจับมาเบิ่งดูเป็นไดเห็ดนั่น เห็ดเห็ดเห็ดได โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่ พี่ชาในเบิ่งเห็ดบดเด้อค่ะพี่น้องเห็ดบดบ้านเฮา นี่ค่ะพี่น้องนี่นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ทำการต้มเห็ดเด้อพี่น้องผัดกะเพราหนูก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันเดือดก็โยนผักอีตูลงพี่น้องเนาะพี่ชาติเพิ่นก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง ค่ะพอร้อยเพิ่นก็ตัดตีนเห็ดอันถ่าซอยเนาะพี่น้องนี่มันก็เป็นเห็ด เห็ดบดเด้อค่ะเห็ดขอนค่ะพี่น้องเขาเรียกเห็ดธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นเห็ดปลูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะนั่นพี่ชาติเพิ่นเลือกอันผักอีตูอยู่นั่น ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาผักอีตูไปแบะไปอั่นล้างค่ะพี่น้องมันเดือดแล้วเพิ่นตำพริกตำ ใส่เครื่องปรุงครบเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่เป็นเมนูค่ะเมนู แกงเห็ดบดเด้อค่ะพี่น้องค่ะกับ ผัดกะเพราหนูพุกค่ะพี่น้องเนาะมันก็มาล้างค่ะพี่น้องล้างผัก ล้างผักอีตูค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะตอนนี้ก็กำลังเดือดค่ะพี่น้องนะเดือดแล้วป๊อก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 กำลังเดือดพี่น้องเนาะ ป๊าดที่โธ ผงก็มันก็เสียบน้ำหมองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะพี่ชายก็ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะเสร็จสมบูรณ์ค่ะพี่น้องโยนผักอีตูลงก็เรียบร้อยแกงเห็ดบดเด้อค่ะพี่น้องค่ะกับผัดกะเพราหนูพุกค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วคนคนคน อืม ค่ะเอาแต่งพระเขาอยู่ค่ะสามีก็ดีดีดอกฮะ
มันสิได้ไฟแยง อันนี้มื้อนี้
อืมเบิ่งเดี๋ยวเด้ออ่าค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้พี่ชาติก็เตรียมผักอีตูแล้วกับพี่น้องเนาะ ลงเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์พี่น้องค่ะเป็นเมนู ออมเห็ดเป็นเมนูแกงเห็ดเด้อพี่น้องโยนนั่นผักอีตูลงแล้วโอ้น้ำลายไหลพี่น้องค่ะแตกสวดสวดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยฟดบอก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 เลยพี่น้องนี่ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮาก็ได้สองเมนูพี่ชาติแล้วก็ตักนี่เป็นผัดกะเพราหนูพุกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาหนูมาเอาแล้วไปหาหนูมาเลยพี่น้องแล้วก็มาแบ่งให้พี่น้อง ค่ะ ใส่บ่วงหนูได้นี่ นี่พี่น้องค่ะนี่เรียบร้อยแกงเห็ดก็เรียบร้อย อ่าเมนูแกงเห็ดเรียบร้อยแล้วทั้งผัดกะเพรา หนูพุกค่ะพี่น้อง เจ้เปิ้ลสายฮาก็ฝากช่องเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาซอยกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ซับสครับหยังก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะเมตตาและสงสาร เจ้เปิ้ลก็สิพยายามเฮ็ดแต่นั่นคลิปออกมา ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ สิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เดือดบอกๆๆโอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย ยืนอยู่นี่หอมเห็ดบดเด้อพี่น้องผู้ใดเคยกินเห็ดบดอันนั้นป่าเด้อพี่น้องมันสิได้บรรยากาศ หอมตำดังค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยค่ะพี่น้องค่ะซอยแชร์ให้คนติดตามเข้ามาหลายๆอยากไลฟ์สดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ